ขอกล่าวคำว่าสวัสดีผู้รอดชีวิตในเกม Last Day on Earth กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับลักกี้สายฟรีสายขี้เกียจอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็ จัดคลิปปล้นกันลงยาวๆไปเลยนะครับ ผมก็เร่งทำหัวกะโหลกขึ้นนะครับ ปั้นหัวกะโหลกไว้เพื่อรอบอทมาปล้นบ้านแล้วก็มารูดของที่บ้านบอทแบบนี้นะครับผม โอกาสนานๆจะมาเจอทีนึงนะครับ บ้านหลังดีๆ บ้านหลังใหญ่ๆนะครับ เราก็ให้เตรียมตัวเตรียมพร้อมมาอย่างเต็มที่นะครับ ไปดูแผนผังใน YouTube มาว่าเราจะเข้ามุมไหนจะเอาอะไรออกไปบ้างนะครับ เราจะ เตรียมตัวเข้าบ้านแบบ จัดเต็มนะครับ เอาให้คุ้มกันไปเลยนะครับ จากข้อมูลที่เราไปสืบทราบมาครับ บ้านหลังนี้ก็ อิ่มเอมไปด้วยปืนพกนะครับผม ทำให้เราอิ่มไปอีกนานเหมือนกันนะครับ พร้อมที่จะลงชุมชนแถมลง quest ต่างๆ เราก็ชอบใช้ปืนพกที่เราแต่งเต็มที่แล้วก็ทำ damage ได้ดีครับ ช่วยให้เรา เล่นแต่ละ quest ได้ง่ายขึ้นนะครับ บ้านหลังนี้ผมก็จะทำการปิดชีพตัวเองนะครับ เพื่อที่จะเอาปืนพกอยู่ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเราไปเก็บก่อนนะครับ เราก็จะได้ไปก่อนเลยครับ 8 กระบอกแรกนะครับ เดี๋ยวเรา เก็บใส่8กระบอกหลังอีกรอบ2นะครับ น่าจะได้ทั้งหมด 16 17 18 รวมเป็น 18 กระบอกนะครับ อาจจะ ขีดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าครับหลังนี้ แถมได้ พวกปฐมพยาบาลเพิ่มเข้ามาด้วย ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับ พวกยาพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยได้สร้างขึ้นเองครับ ผมก็ทำการปล้น เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครมาสายนี้เราจะไม่ขาดแคลนทรัพยากรนะครับผม จำเป็นจะต้องทำนะครับสำหรับคนเล่นสายฟรีนะครับ ผมขอแนะนำเลยแล้วกันนะครับผม ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณครับ